ทิ้งยศทหารเรือแทนที่ มิตร ชัยบัญชา ปัจจุบัน ครรชิต ขวัญประชา ตำนานอินทรีแดงตัวปลอม ปล่อยผมขาวโพลนวัย 82 ปี เรียกว่าเป็นพระเอกรุ่นใหญ่ที่เคยสร้างชื่อในอดีตสำหรับ ครรชิต ขวัญประชา ที่แจ้งเกิดจากการรับไม้ต่อเล่นบทอินทรีแดงแทนพระเอกอันดับหนึ่งอย่าง มิตร ชัยบัญชา ผลงานเรื่องสุดท้ายที่ยังถ่ายทำไม่จบในขณะนั้น ส่งให้ชื่อของ ครรชิต ขวัญประชา กลายเป็นที่รู้จักขึ้นมาเพียงข้ามคืน ย้อนกลับไปเส้นทางบันเทิงของ ครรชิต ขวัญประชา เคยรับราชการทหารเรือก่อนเข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2511 และมีชื่อเสียงขึ้นมาจากการรับบทภูวนาถหรืออินทรีแดงตัวปลอม จากภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองในปี 2513 ซึ่งเป็นตัวร้ายในเรื่องที่ทำให้โรมฤทธิไกรซึ่งเป็นอินทรีแดงตัวจริง ที่แสดงโดย มิตร ชัยบัญชา ต้องเปลี่ยนไปใส่ชุดสีทองเป็นอินทรีทอง เพื่อที่จะจัดการกับอินทรีแดงตัวปลอมนี้ หลังจากนั้นก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว ต่อมารับบทเสือใบในสุภาพบุรุษเสือใบ ปี 2514 นอกจากนี้ได้ร่วมแสดงในครูสมศรีและผลงานการกำกับภาพยนตร์ด้วยตนเอง ร่วมกับจรินทร์ พรหมรังสี ปี 2528 เรื่องที่รักเธออยู่ไหน นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี นันทิดาแก้วบัวสาย พอเจตแก่นเพชร และพุ่มพวงดวงจันทร์ ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ที่ร่วมแสดงในระยะหลัง ได้แก่ สุริโยไทและฟ้าทลายโจร ปี 2544 คอเลสเตอรอลที่รัก ปี 2547 โหน่งเท่งนักเลงภูเขาทอง ปี 2549 เป็นต้น ตอนนั้นผมเป็นทหารเรือ ซึ่งตอนนั้นคุณพจน์สารสินเป็นนายกรัฐมนตรี ผมทำงานอยู่ที่นี่ประมาณปีกว่าๆ พอดีพี่ศักดาธงชัยมาหาเพื่อนที่สำนักงานวิชาการ แล้วเจอผมก็บอกว่าน้องไปเล่นหนังกันไหม จริงๆใจเราก็ชอบ เลยตกลงที่จะเล่น ตอนนั้นเริ่มมีแฟนคลับ ไปถ่ายที่ไหนก็จะมีแฟนๆตามไปดูตลอด ยิ่งตามต่างจังหวัดแฟนๆจะมาเยอะมาก แค่นั่งกินข้าวก็ยังกินไม่ค่อยได้ เพราะจะมีแฟนยืนเต็มไปหมด ต่อมาเล่นเรื่องทุ่งเศรษฐี รายได้ดีมาก ผู้ชมอยากจะเห็นว่าใครมาแสดงแทน มิตร ชัยบัญชา ผมเล่นให้กับสมนึกภาพยนตร์อีก 2-3 เรื่อง แล้วก็เล่นให้กับค่ายอื่นอีก แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนง่ายๆ เรื่องค่าตัวได้เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นัก ทำให้เล่นบางเรื่องได้เงินแค่หมื่นเดียว อีก 3-4 หมื่นก็ไม่ได้ บางเรื่องไม่ได้เงินเลยก็มี เมื่อก่อนผมเล่น 10 เรื่องถึงได้เงินล้าน